มาดูเรื่องความคืบหน้าช้างป่ากุยบุรีที่ล้มก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูบริเวณสภาพป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีค่ะเมื่อวานนี้ต้องจุดธูปสาบานนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการล้มของช้างป่าขณะที่ตำรวจค่ะก็ได้ส่งเม็ดมะม่วงที่เปื้อนผงสีฟ้านะคะไปตรวจดูในห้องแลบก็คาดว่าจะรู้ผลได้ภายในสองสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเกือบ ห้าสิบ คนนะคะอย่างที่เห็นอยู่ในภาพแล้วก็สัตวแพทย์รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสุขภาพสัตว์จากสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติกรมปศุสัตว์ก็ร่วมกันจุดธูปแล้วก็ดื่มน้ำสาบานยืนยันความบริสุทธิ์ใจแล้วก็สาบานต่อหน้าพระแก้วมรกตนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการล้มของช้างสีดอเพศผู้อายุ แปด ปีที่ล้มภายในโครงการพระราชดำริจากนั้นก็ได้ร่วมกันเผาพริกเผาเกลือด้วยเพื่อที่จะสาปแช่งผู้ที่เกี่ยวข้องกับการวางยาฆ่าช้างแล้วก็ขอให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดมาให้ได้โดยเร็วที่สุดจากนั้นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดค่ะก็ได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสภ.บ้านยางชุมนะคะทางนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจด้วยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีรถยนต์กระบะตอนเดียวสีแดงไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเข้าไปในพื้นที่โดยตำรวจค่ะจะติดตามผู้ที่อยู่ในรถคันดังกล่าวมาให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในทางคดีนะคะโดยช้างป่าตัวดังกล่าวไม่ได้ตายตามธรรมชาติมีเลือดออกจากปากแล้วก็ทวารเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งชิ้นเนื้อแล้วก็วัตถุที่ได้จากซากช้างโดยเฉพาะเม็ดมะม่วงเปื้อนผงสีฟ้า ห้า เม็ดไปตรวจยังห้องแลบค่ะก็คาดว่าจะรู้ผลได้ภายในสองสัปดาห์ส่วนหลักฐานที่เป็นถุงพลาสติกที่เก็บได้บริเวณต้นมะม่วงตำรวจก็ได้ส่งไปตรวจสอบที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แม้ว่าเบื้องต้นจะรู้แล้วว่าเป็นสารเคมีจากยาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าหญ้าก็ตามค่ะเพื่อความชัดเจนเพิ่มมาก